ทุกจังหวะที่มีการย่อ เป็นโอกาสซื้อนะครับ กลยุทธ์ในการในการลงทุนในในช่วงตลาดขาขึ้นคือ คุณต้อง buy and hold นะฮะคุณถนัดหุ้นอะไรเล่นหุ้นนั้นจังหวะย่อทุกครั้งคือจังหวะสะสมไม้ไม้สองไม้สามไปรอดูวัดอีกทีหนึ่งว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่า
อา
quarter สองจะเป็นจุดตัดสิน ผมคิดว่าเอ่อวันนี้ก็จะเป็นวันวัน take profit แล้วก็อย่างที่เคยบอก quarter หนึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงที่กองกองทุนขาย ซึ่งวันนี้ก็เฉลยแล้วว่ากองทุนขาย แต่ว่าคนที่จะพาตลาดขึ้นต่อคือฝรั่ง ผมมองว่ารอบนี้การย่อทุกจังหวะที่มีการย่อ เป็นโอกาสซื้อนะครับ กลยุทธ์ในการในการลงทุนในในช่วงตลาดขาขึ้นคือ คุณต้อง buy and hold นะฮะคุณถนัดหุ้นอะไรเล่นหุ้นนั้นจังหวะย่อทุกครั้งคือจังหวะสะสมไม้ไม้สองไม้สามไปรอดูวัดอีกทีหนึ่งว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่า
อา
quarter สองจะเป็นจุดตัดสิน ผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าจะดูภาพตลาดตอนนี้ผมว่าเป็นการสลับกลุ่มเล่นนะครับแล้วก็ธีมที่ผมเคยบอกพี่เอกไปสี่สี่ธีมห้องครั้งแล้วแต่ว่าตลาดพอดีตอนแรกผมคิดว่าไม่ผ่านพันหกห้าสิบนะแต่ตอนนี้ผ่านขึ้นมาเพราะว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนหลังจากที่จีนเนี่ยเปิดประเทศเร็วกว่าที่ที่คาดไว้แบบมหาศาลเพราะผมคิดผมว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวมี
ครับ ใช่
upside แน่นอนฟังอาจารย์นิพนธ์ท่านพูดเรื่องของการปรับ จี ดี พี เนี่ยผมเห็นด้วยเลยครับว่า
ค่ะ
อืม
นาทีนี้น้ำหนักมาวัดกันระหว่างส่งออกที่ชะลอกับ
อืม
อืม
ตัวของท่องเที่ยวที่ฟื้นเนี่ย ให้น้ำหนักกับท่องเที่ยวที่ฟื้นเยอะกว่า
ค่ะ
แล้วต้องไม่ลืมนะฮะว่า
ครับ
วันนี้ถ้าเราไปเช็คคอของ strategist ทั่วโลกนะที่แบบว่าเก่งๆอ่ะเขามองว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นจุด sweet spot เลยนะครับเพราะว่า
อือฮึ
เราได้ประโยชน์จากท่องเที่ยวใช่ไหมฮะราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ลงเราก็ได้ประโยชน์เพราะว่าเราเรานำเข้าน้ำมัน ส่งออกเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันก็ชะลอตัวแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยผมว่าเรายังมีสัดส่วนของสินค้าที่ไม่ได้เป็นไฮเทคมากก็คือตอนนี้ถ้าเราไปเช็คเนี่ยสินค้าพวกไฮเทคเนี่ยลงก่อนแต่บ้านเรามันมี
ครับ
weight เรื่องของอาหารเรามี weight เรื่องของหลายๆตัวที่มันแบบค่อนข้างจะจะ balance ได้ดีครับก็คือเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ารอบนี้ Impact ของฝั่งท่องเที่ยวมันจะมันจะ more than offset ไอ้ export ที่ที่ที่ชะลอครับสรุปก็
อืม
โอ้โฮ
คือว่า ภาพของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยผมว่าไปต่อได้ก็ตัวเลขที่ที่คุยกันใน
ค่ะ
งานที่ไปของกรุงเทพธุรกิจเราเราพูดหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนาะแต่แต่
อา ค่ะ
อ่า
ก็แต่ก็ยอมรับว่า ก็ยังก็ต้องรอดูไทม์ไลน์แต่ละแต่ว่าตอนนี้ก๊อกแรกคือเปิดละจีนมาจีนกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า รอดูก๊อกต่อไปว่าว่าจะจะ development เป็นยังไงต่อแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นใหญ่และพื้นฐานมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็เอ่อมาที่หน้าหุ้นที่ที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วกันนะครับก็คือว่า
ครับ
วันนี้เราจะเห็นอสังหาถูกขายเนาะถูก
ครับ
อาค่ะ
ขายถูกเทขายลงมาแต่ผมผมมองงี้นะว่า รอบนี้คนจีนที่ที่มาบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แค่มาเที่ยวอย่างเดียวด้วยจะมีส่วนหนึ่งที่จะมาจะมาอยู่ หรือว่าจะ
อืม
อืม
แบบเหมือนมีเป็น second เป็นเป็นบ้านหลังที่สองอ่ะ
ค่ะ
เออซึ่งซึ่งผมว่าธีมเนี้ยธีมเนี้ยต้องตามดีๆแล้วแล้วก็ถ้ารัฐบาลใหม่เขาจุด ได้ได้ถูกจุดก็คือว่าคนที่เข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วอยากจะมาอยู่บ้านเราอ่ะสามารถอาจจะไปซื้ออสังหาที่อยู่ในโครงการจัดสรรหรือว่าอะไรก็ตามนอกเหนือจากคอนโดนะสมมติมาซื้อบ้านแนวราบได้ถูกกฎหมายอันนี้ผมว่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วแล้วมันจะหมุนเศรษฐกิจได้ได้อีกรอบนึงด้วย
ค่ะ
นะวันนี้ผมอาจจะพูด
อืม
อืม
หลายๆอย่างนะแต่ถ้าให้ให้เลือกมาตอนนี้ผมคิดว่าอสังหาเนี่ยมันมีจริงมันมีดีๆหลายตัวนะผมเลือกตัวที่แบบว่า เออวันนี้พอดีเห็นเห็นทุนถูกขายลงมาแล้วผมว่าปันผลตัวนี้ดีมากๆนะครับ
ครับ
เป็นหนึ่งในตัวที่ปันผลดีมากผมเลือก
คือ
เอ พี ให้ละกันตัวหนึ่งนะครับ
อ่าเอ
เอพี
พีตัวแรก
เอ พี
ใช่ไหมคะ เอพี
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ผมเลือก เอ พี ให้
คือคือวันนี้อสังหาเขากลัวประเด็นเรื่องอสังหาตัวอื่นมันไม่ได้แย่เหมือนเหมือนอเพียงแต่ว่าเขากลัวว่ามันมันจะมีผลกระทบอย่างน้อย
ใช่ครับ
cost of fund จะสูงขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขากลัวกันอย่างนี้อืม
ผมว่ามองไงไม่ได้เลยเพราะว่าเราบอกว่าอย่างนี้กันถ้าใครที่ที่ตามอมาเนี่ยจะเข้าใจว่าปัญหา มันเป็นปัญหาเฉพาะตัวครับมันไม่ใช่ปัญหาของอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นสบายใจแล้วถ้าลงมาเรื่อยเรื่องนี้ ราคาเนี้ยปันผลกลับมาประมาณหกเปอร์เซ็นต์บวกลบเนี่ยผมว่า ตัวเนี้ยตัวแรกเลยแล้วแล้วต้องบอกว่าหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาไปเอาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรนะฮะ เอ พี เป็นบริษัทที่จ่าย payout ยังไม่สูงด้วยผมมองงี้ว่าตัวเนี้ยจะเป็นบริษัทที่เขาค่อนข้าง balance ระหว่างแนวราบกับแนวแนวสูงนะฮะแล้วผมคิดว่าทำได้ดีทั้งสองอันเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อ่า ค่ะ
เอ พี เป็นบริษัทหนึ่งที่ที่เป็นหนึ่งใน winner แล้วกันของของตัว
อ่า
โอ้โหอ่ะรอบนี้
ตัวเอ่อเอ่อ sector บ้านเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
นะผมขอเลือก
ค่ะ
KKP แล้วกันผมขอเลือกแบงก์กลางแบงก์เล็กแล้วกันคือคือผมอ่านว่าตัวของของไอการบริโภคในประเทศมันจะฟื้นนะครับแล้วก็ผมผมมองว่า KKP ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปันผลเนี่ยสูงเหมือนกันนะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการพักฐานนะฮะคือ
ครับ
story ของของ
อืม
loan ของของ KKP เขาโต ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะสูงสุดในในใน sector แบงก์ที่โตแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ คราวเนี้ย มาดูปีนี้เนี่ย story หนึ่งที่คนยังไม่ถูกพูดถึงนะพี่เอกพี่นาแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นตัวผลักดันเลย
ครับ